ตอนนี้ปัญหาเกาะกรูดจะเป็นยังไงก็มีนักการเมืองมีพรรคการเมืองต้องการผลประโยชน์ นะครับแล้วก็ดองกัน ส่วนจะสำเร็จหรือไม่อยู่ที่คนไทย คนไทยยอมแม่ แต่ถามว่าจะมาเฉือนแผ่นดินไทยไปไหมไม่ได้เป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีไม่ได้เป็นอำนาจของรัฐบาล แต่ เป็นอำนาจของพระมหากษัตริย์ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องเกาะกรูดนะ นะตกลงเป็นของใครตกลงเป็นยังไงเกาะกรูดจะจบลงอย่างไร นะครับเป็นประเด็นที่น่าสนใจเป็นอย่างมากแล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับแล้วก็มีการปล่อยข่าวว่าตอนนี้ กัมพูชาหรือเขมรได้มีการเตรียมพร้อมรถถังในขณะที่ไทยก็มีการเตรียมพร้อมรถถังเช่นกันตกลงมันเป็นยังไงกันแน่ และจะเอายังไงกัน
เกิดปัญหาขึ้นมาก็คือว่า ทางกัมพูชาเนี่ยเขาประกาศเส้นเขตไหล่ทวีปของเขาเอง เป็นเส้นเขตไหล่ทวีปที่ ไม่มีพื้นฐานกฎหมายระหว่างประเทศรองรับเนี่ยนะครับลากผ่านเกาะกูด ของไทย
ประเด็นอีกครั้งหนึ่งค่ะซึ่งตอนนี้คนไทยจะตื่นตัวกับประเด็นนี้มากเลยทีเดียวสำหรับการเจรจาแบ่งผลประโยชน์ทางทะเลกับกัมพูชาบริเวณเกาะกูดล่าสุดผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอานนท์ศักดิ์วรวิทย์อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าได้แชร์ Facebook ของนายคำนูนสิทธิสมานสมาชิกวุฒิสภาหรือสวที่แสดงความเห็นเกี่ยวกับปมเกาะกูดยืนยันว่าเป็นของไทยและตั้งคำถามถึงการที่รัฐบาลเศรษฐาเจรจาแบ่งผลประโยชน์ทางทะเลกับฝ่ายกัมพูชาจากนั้นอาจารย์อานนท์ได้โพสต์แสดงความเห็นเกี่ยวกับข้อกฎหมายว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยสองห้าหกศูนย์มาตราหนึ่งเจ็ดแปดพระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจในการทำหนังสือสัญญาสันติภาพสัญญาสงบศึกและสัญญาอื่นกับนานาประเทศหรือกับองค์การระหว่างประเทศหนังสือสัญญาใดมีบทเปลี่ยนแปลงอาณาเขตไทยหรือเขตพื้นที่นอกอาณาเขตซึ่งประเทศไทยมีสิทธิอธิปไตยหรือมีเขตอำนาจตามหนังสือสัญญาหรือตามกฎหมายระหว่างประเทศหรือจะต้องออกพระราชบัญญัติเพื่อให้การเป็นไปตามหนังสือสัญญาและหนังสือสัญญาอื่นที่อาจมีผลกระทบต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจสังคมหรือการค้าการลงทุนของประเทศอย่างกว้างขวางต้องได้รับความเห็นชอบของรัฐสภาในการนี้รัฐสภาต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จภายในหกสิบวันนับแต่วันที่ได้รับเรื่องหากรัฐสภาพิจารณาไม่แล้วเสร็จภายในกำหนดเวลาดังกล่าวให้ถือว่ารัฐสภาให้ความเห็นชอบหนังสือสัญญาอื่นที่อาจมีผลกระทบต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจสังคมหรือการค้าการลงทุนของประเทศอย่างกว้างขวางตามวรรคสองได้แก่ หนังสือสัญญาเกี่ยวกับการค้าเสรีเขตศุลกากรร่วมหรือการให้ใช้ทรัพยากรธรรมชาติหรือทำให้ประเทศต้องสูญเสียสิทธิในทรัพยากรธรรมชาติทั้งหมดหรือบางส่วนหรือหนังสือสัญญาอื่นตามที่กฎหมายบัญญัติให้มีกฎหมายกำหนดวิธีการที่ประชาชนจะเข้ามามีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นและได้รับการเยียวยาที่จำเป็นอันเกิดจากผลกระทบของการทำหนังสือสัญญาตามวรรคสามด้วยเมื่อมีปัญหาว่าหนังสือสัญญาใดเป็นกรณีตามวรรคสองหรือวรรคสามหรือไม่คณะรัฐมนตรีจะขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยก็ได้ทั้งนี้ศาลรัฐธรรมนูญต้องวินิจฉัยให้แล้วเสร็จภายในสามสิบวันนับแต่วันที่ได้รับคำขออาจารย์อานนท์โพสต์เพิ่มเติมอีกว่ามาตราหนึ่งหนึ่งเก้าอาญาผู้ใดกระทำการใดๆเพื่อให้ราชอาณาจักรหรือส่วนหนึ่งส่วนใดของราชอาณาจักรตกไปอยู่ใต้อำนาจอธิปไตยของรัฐต่างประเทศหรือเพื่อให้เอกราชของรัฐเสื่อมเสียไปต้องระวางโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตมาตราหนึ่งห้าเจ็ดอาญาผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีหรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับขณะที่นายคำนูนสิทธิสมานสมาชิกวุฒิสภาหรือสวเคยเปิดเผยกับท็อปนิวส์กรณีการเจรจาบนพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลกับกัมพูชาว่าไม่ควรเดินตามรอย เอ็ม โอ ยู สมัยรัฐบาลของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเนื่องจากเส้นเขตแดนที่กัมพูชาลากนั้นละเมิดอธิปไตยของไทย
เกิดปัญหาขึ้นมาก็คือว่า ทางกัมพูชาเนี่ยเขาประกาศเส้นเขตไหล่ทวีปของเขาเอง เป็นเส้นเขตไหล่ทวีปที่ ไม่มีพื้นฐานกฎหมายระหว่างประเทศรองรับเนี่ยนะครับ เป็นเส้นที่ ลากตรงออกมาจากแผ่นดินหลักเขตที่เจ็ดสิบสามแล้วก็ ลากผ่านเกาะกูด ของไทย โดยอ้อมเป็นครึ่งวงกลมนะครับแล้วก็ไปกลางทะเลอ่าวไทยแล้วก็ วกลงใต้ขนานกับแผ่นดินกัมพูชาเราไม่รับรองเส้น สองพันห้าร้อยสิบห้า ของกัมพูชา ทั้งเส้นแต่ไฉนเรามารับรองเส้นส่วนล่างที่เป็นการกำหนดกรอบ เจ ดี เอ ขึ้นมา นี่คือล็อกที่สอง ล็อกที่สาม ก็คือว่า กำหนดให้เจรจาแบ่งเขตแดนทางทะเล เฉพาะ ส่วนบนเหนือเส้นละติจูดที่ สิบเอ็ด องศาเหนือเท่านั้นนี่คือสามล็อกสเปคนะฮะ สองเสี่ยงเสี่ยงอะไรบ้างครับ เสี่ยงที่หนึ่งก็คือ เสี่ยงการสูญเสียผลประโยชน์ในทรัพยากรปิโตรเลียม มากกว่าที่ควรจะเป็น เพราะว่า พื้นที่ เจ ดี เอ พื้นที่พัฒนาร่วมเนี่ยมันถูกกำหนดไว้ตายตัว โดยอาศัยเส้นของไทยกับเส้นของกัมพูชา เท่ากับว่าเสมือนหนึ่งว่าเราไปยอมรับเส้นของกัมพูชาเฉพาะส่วนล่างใต้ สิบเอ็ด องศาเหนือลงมาเนี่ย โดยปริยายเสียแล้ว นะครับ เสี่ยงที่สองก็คือ เสี่ยงต่อการเสียเขตแดนทางทะเลในอนาคต ไม่ว่ารุ่นลูกหรือรุ่นหลานหากจะมีการเจรจาแบ่งเขตแดนทางทะเลซึ่งหมายถึงทะเลอาณาเขต เขตเศรษฐกิจจำเพาะและก็เขตไหล่ทวีปขึ้นมา
เส้นสีแดงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือเส้นที่กัมพูชาประกาศอาณาเขตพื้นที่ไหล่ทวีปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ขณะที่เส้นสีน้ำเงินคือเส้นที่ประเทศไทยประกาศเขตไหล่ทวีปในปี สองพันห้าร้อยสิบหก เมื่อต่างฝ่ายต่างประกาศไหล่ทวีปอ้างสิทธิตามอาณาเขตของตัวเองทำให้เกิดพื้นที่ทับซ้อนที่เรียกว่า Overlapping Claims Area กินพื้นที่ สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตร และเมื่อใช้เส้นละติจูดที่ สิบเอ็ด องศาเหนือตาม เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นจุดตัด ที่มีขึ้นเพื่อกำหนดกรอบและกลไกหาข้อสรุปเจรจาพื้นที่ทับซ้อน พบว่าพื้นที่ทับซ้อนจะถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งพื้นที่ หนึ่งหมื่น ตารางกิโลเมตรเหนือเส้นละติจูดที่ สิบเอ็ด องศาเหนือ บริเวณนี้คือพื้นที่ที่ต้องเจรจาปักปันเขตแดน ขณะที่อีกส่วนบริเวณใต้เส้นละติจูดที่ สิบเอ็ด องศาเหนือจำนวน หนึ่งหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตร คือพื้นที่กำหนดให้พัฒนาร่วมหรือ Joint Development Area โดยทั้งสองส่วนนี้ต้องดำเนินการเจรจาร่วมกัน
เรื่องของ โอ ซี เอ พื้นที่ทับซ้อนนะครับเรื่องนี้ที่เราเจรจาอยู่อย่างต่อเนื่อง กับกัมพูชาซึ่งเป็นประเทศที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดี
ประเด็นพื้นที่ทับซ้อนกลับมาอยู่ในความสนใจอีกครั้ง ทันทีที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
ขอขอบคุณนะครับสำหรับ คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องยืนยันครับว่ารัฐบาลนี้
นำประเด็นการเจรจาโอ ซีเอ พูดในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร
ให้ความสำคัญอย่างยิ่ง
เพราะตลอดกว่าสี่สิบปีที่ผ่านมาการเจรจายังไม่ได้ข้อยุติ
เราเองเราก็ยังทำต่อไปนะครับทำมาแล้วร้อยกว่า เรานั่งอยู่บนขุมทรัพย์ที่มีมูลค่าหลายๆล้านล้าน นะครับเราก็ควรที่จะ มีการพูดคุยกันได้แล้วก็ตกลงกันได้เพื่อที่จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องของทั้งสองประเทศซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่ดี มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
หากตัดมิติด้านความมั่นคงบริเวณพื้นที่ทับซ้อนยังถูกระบุว่ามีสำรองปิโตรเลียมในปริมาณและมูลค่ามากมายมหาศาลที่รอการขุดค้นขึ้นมาใช้ประโยชน์เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจ โดยเฉพาะก๊าซธรรมชาติที่ไทยใช้ผลิตไฟฟ้าถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไทยต้องการก๊าซธรรมชาติประมาณ สี่พันสามร้อย ถึง สี่พันสี่ร้อย ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน มีเพียงครึ่งเดียวเท่านั้นที่เป็นก๊าซในประเทศ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นำเข้าจากเมียนมาที่ผลิตในอ่าวไทย ที่เหลือ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นก๊าซธรรมชาติที่นำเข้าจากต่างประเทศที่มีราคาผันผวน
การนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบสัญญาระยะยาวหรือเป็นแบบตลาดจรเนี่ยราคาจะสูงกว่าก๊าซที่เราซื้อจากอ่าวไทยที่เป็นสัญญาผูกติดกับน้ำมันเตาอยู่แล้ว ถ้าเราปล่อยให้สถานการณ์พลังงานเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยเราก็จะนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลวมากขึ้นมากขึ้นนะจากที่มันเคย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็จะกลายเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก สามสิบ ก็จะกลายเป็น สี่สิบ เพราะเราแหล่งก๊าซเรากำลังผลิตลดลงปริมาณสำรองน้อยลง นะแล้วเราไม่พบแหล่งใหม่เลยเนี่ย มันก็พูดง่ายๆเป็นการพึ่งพาจากต่างประเทศมากขึ้นแล้วการพึ่งพาเนี้ย มันเป็นความจำเป็นด้วยเพราะประเทศอื่นเขาก็ใช้เมื่อทุกคนแย่งกันใช้ราคามันก็ผันผวน
ข้อมูลจากสถาบันปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยระบุว่าปัจจุบันมีก๊าซธรรมชาติที่มีอายุการใช้งานอีกเพียง ห้าถึงสิบ ปีเท่านั้น หากได้ข้อยุติและสามารถเข้าพื้นที่ได้เร็วเชื่อว่าก๊าซธรรมชาติที่พบจะต่ออายุให้สามารถใช้ได้ในปริมาณเทียบเท่าปัจจุบันได้อีกไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี มีข้อมูลเปรียบเทียบว่าไฟฟ้าที่ผลิตจากก๊าซในอ่าวไทยและเมียนมาจะมีราคาเพียงหน่วยละ สองถึงสาม บาทเท่านั้น ขณะที่ค่าไฟฟ้าใหม่จะพุ่งถึงหน่วยละ ห้าบาทสามสิบสาม สตางค์ เพราะการนำเข้าก๊าซจากต่างประเทศมีราคา
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ไม่ได้ไปยืนยันว่าเกาะกูดเป็นของกัมพูชา เพราะประเทศไทยยึดถือว่าเกาะกูดเป็นของประเทศไทย ตามอนุสัญญาปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด นะครับ อันนี้เป็นประเด็นที่ผมอยากจะเคลียร์ให้ชัดเจน ที่มีการเสนอในสื่อโซเชียลออนไลน์ทางด้าน TikTok ทางด้าน สื่อต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริง ประเทศไทยยังยึดถือว่าเกาะกูดเป็นของประเทศไทยชัดเจนนะครับ อันนี้ไม่มีข้อสงสัย ประเด็นที่สองครับ ตามกลไกของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ยผู้ที่จะมีหน้าที่ในการเจรจาเนี่ย เรียกว่าคณะกรรมการร่วมด้านเทคนิค ไทยกัมพูชาหรือ เจ ที ซี นะครับ ถ้าเพื่อนสื่อมวลชนเห็นคณะกรรมการร่วมมือ ด้านเทคนิคไทยกัมพูชา ร่วมด้านเทคนิคไทยกัมพูชาไม่มีคำว่ามือนะฮะร่วมด้านเทคนิคไทยกัมพูชาเนี่ย หรือ เจ ที ซี เรียกสั้นๆเนี่ย เป็นกลไกอยู่ใน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ไม่มีกลไกอื่นที่ไปเจรจานะครับ ดังนั้นบุคคลปัจเจกชน อดีตนายก ที่บอกว่าพบสมเด็จฮุนเซนแล้วไปเจรจากัน ยกนู่นยกนี่ให้จึงไม่เป็นความจริงและก็ทำไม่ได้ตามกลไกในการเจรจา
อย่างเกาะกูดอธิบายให้ทุกท่านเข้าใจหน่อย สนธิสัญญาไทยฝรั่งเศส เกาะกูดเป็นของไทย ไม่มีทางเป็นอื่นเพราะสนธิสัญญาไทยฝรั่งเศสเขียนไว้อย่างนั้น นะครับเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกังวลเกาะกูดไม่มีทางไปเป็นของประเทศกัมพูชา
กูดเป็นของไทยมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเรามีสนธิสัญญากับฝรั่งเศสชัดเจนตั้งแต่ยุคล่าเมืองขึ้นแล้ว เพียงแต่ว่าในระยะหลังต่อมา กัมพูชาพยายามอ้างสิทธิ์ว่าเกาะกูดเป็นเกาะที่ต่อเนื่องจากเกาะกงของเขามา และกัมพูชาก็พยายามจะลากเส้นแบ่งเขตแดนทางทะเลใหม่เพื่อให้ครอบคลุมเกาะกูดแห่งนี้ ในขณะที่ไทยก็ลากเส้นชายแดนทางทะเลตามมาตรฐานสากล ซึ่งหากดูรายละเอียดของเนื้อหา กัมพูชาคงไม่ได้อยากได้เกาะกูดจริงหรอกครับเพราะมันเป็นอำเภอของจังหวัดตราดไปแล้ว คนที่อยู่ที่นั่นก็มีแต่คนไทยโรงเรียนไทยภาษาไทย แต่เป้าหมายจริงๆที่เป็นชนวนความขัดแย้งน่าจะเป็นพื้นที่ทับซ้อนประมาณเกือบ สามหมื่น ตารางกิโลเมตรครับ แล้วหวยดันออกพอดีเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ดันเต็มไปด้วยบ่อแก๊สและบ่อน้ำมัน ปัญหาก็คือมันไม่สามารถเจาะขึ้นมาใช้ได้ถ้าหากยังไม่สามารถเคลียร์เรื่องดินแดน แต่ปัญหาของไทยเราเองเนี่ย แก๊สธรรมชาติสำรองของเราเนี่ยเริ่มร่อยหรอเริ่มหมดไปครับเพราะฉะนั้นแล้วมีความจำเป็นที่เราต้องเจาะบ่อใหม่ขึ้นมาใช้เพราะจะนำเข้าจะซื้อมาอย่างเดียวมันไม่คุ้มทุนครับ เพราะฉะนั้นแล้วประชาชนเห็นด้วยแน่นอนครับหากจะต้องหาทางแก้ปัญหาเรื่องนี้ ถ้าสมมติเรื่องดินแดนยังพูดไม่รู้เรื่องก็ค่อยๆเจรจากันไป แต่เรื่องบ่อแก๊สนี่สามารถขุดเจาะได้ บ่อน้ำมันขุดเจาะได้แล้วก็จัดสรรแบ่งผลประโยชน์กันอย่างยุติธรรมทั้งสองฝ่าย ยังไงซะไทยก็ได้เปรียบครับเพราะว่าอัตราบริโภคของเราสูงกว่ากัมพูชาถึงเจาะมากัมพูชาก็ใช้นิดเดียวสุดท้ายก็ต้องขายให้เราหมด และเราไม่ได้เอามากินมาใช้มาอยู่อย่างเดียวเราเอาไปต่อยอดให้ อี อี ซี นิคมอุตสาหกรรมตะวันออกเราจะเปลี่ยนน้ำมันดิบเปลี่ยนแก๊สพวกนี้กลายเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่นต่อยอดสร้างผลกำไรสร้างงานสร้างรายได้ให้ประเทศไทยได้อีกมหาศาลครับแบ่งกันอย่างเท่าเทียมยังไงคนไทยก็ไม่ได้ขาดทุน ปัญหาตอนนี้คือมีคนตีรวน ไม่สามารถเคลียร์ปัญหาได้ดองให้เกิดปัญหาขัดแย้งอยู่ต่อไป จนสุดท้ายมีคนพยายามจะแสดงตัวเป็นผู้มีบารมีที่จะไกล่เกลี่ยปัญหาเรื่องนี้ครับพี่น้องก็จะเห็นว่าอดีตผู้นำของเพื่อนบ้านก็มาพบอดีตผู้นำของเรา หากช่วยกันแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้สำเร็จลุล่วงได้ก็น่าจะเป็นเรื่องดี แต่ต้องยอมรับว่าประเพณีไทยเรามีคำว่าวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งเวลาเคลียร์ปัญหาขัดแย้งสองฝ่ายโดยเฉพาะปัญหาที่มีความคลุมเครือ ผลสุดท้ายทรัพย์สินเหล่านั้นจะถูกแบ่งเป็นสามส่วนนะครับให้คู่กรณีคนละส่วนแล้วกรรมการก็จะได้เองอีกหนึ่งส่วน ซึ่งเราไม่รู้สัดส่วนได้เท่าไหร่หรอกแต่ถ้าใครได้ตรงนี้มูลค่าของแก๊สของน้ำมันที่นั่นนะเป็นล้านล้านเพียงพอให้ประเทศไทยใช้ไปได้อีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีโดยไม่มีหมด เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะเคลียร์ให้แก้ปัญหายังไงหรือจะแทรกสัญญาอะไรไว้ แต่ถ้าใครได้ไปสัก ยี่สิบหรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของส่วนแบ่งนี้ให้เข้ากรรมการให้ผู้มีบารมี ชั่วชีวิตนี้พวกเขาก็เก็บกินไปตลอดกาลเสวยสุขไปตลอดชาติแน่นอน
กระแสข่าวที่เกิดขึ้นมาหลายวันติดต่อกันหลังจากที่ทักษิณ นะฮุนเซนได้มีการเจอกันก่อนหน้านั้นฮุนมาเน็ตลูกชายของ ฮุนเซนก็มาเจอกับเศรษฐาทวีสินนะครับข้อเจรจาก็มีการพูดคุยกันเรื่อง ผลประโยชน์ทางทะเล นะครับรอบนี้พอทักษิณเจอกับ ฮุนเซน ก็มีการมองว่ารับรองเรื่องของ ผลประโยชน์ในอ่าวไทยโดยเฉพาะเกาะกรูดนะครับแล้วก็มีการมองว่ามีการขีด พื้นที่ทางทะเล นะครับพื้นที่ทางทะเลขึ้นมานะครับแล้วก็ส่งผลทำให้ไทยจะต้องเสียดินแดน นะครับในพื้นที่ของเกาะกรูด นะครับดร.อานนท์ก็ร่ายยาวดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ เรื่องของความขัดแย้งอินโดนีเซียฝรั่งเศสกับสยาม กลางสนธิสัญญาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ยันเกาะกรูดก็เป็นของไทยกัมพูชาไม่มีสิทธิ์มาขีดเส้น บนพื้นที่ลากเฉือนแบ่งหมู่เกาะออกเป็นสองฝั่ง เพื่อครอบครองพื้นที่ในอ่าวไทยและไม่มีพื้นที่ทับซ้อนนะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็มีการลงสนธิสัญญาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จำไม่ผิด นะต้องไปถามทักษิณว่าได้ทำหรือไม่เรื่องนี้ นะครับนี่ก็คงเป็นประเด็นแหละที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็ อุงอิงนะฮะซึ่งเป็นญาติกับทางฮุนเซน กับทางทักษิณเขาก็จะเดินทาง ไปกัมพูชายกฝั่งเพื่อไทยเดินทางไป เยี่ยมประเทศกัมพูชาด้วย ที่ผ่านมาช่วง วันที่เรียกว่าวันเกิดของฮุนเซนทักษิณยิ่งลักษณ์นะฮะซึ่งตอนนั้นเป็นผู้ต้องหาหนีคดี นะครับ ทั้งมาตราหนึ่งห้าเจ็ดทุจริตคอร์รัปชันมาตรา หนึ่งหนึ่งสองใส่ร้ายพระมหากษัตริย์เนี่ยได้ไป ร่วม นะครับแสดงความยินดีวันเกิดของฮุนเซน พอทักษิณได้ออกจากเรือนจำเป็นการลักพักโทษเป็นการชั่วคราว นะครับโดยใช้บ้านเป็นคุกนะฮะสิ่งที่ตามมา ก็มีการวิจารณ์กันหนัก หนักเลยว่าตกลงเนี่ย ยังไงเกาะกรูดมีการเจรจาเกาะกรูดหรือเปล่า กระทรวงกลาโหมก็ออกมายืนยันโดยสุทินก็ออกมายืนยันแทนทักษิณนะไม่รู้กระทรวงกลาโหมโดยสุทินไปเกี่ยวข้องอะไรกับทักษิณด้วยอ๋ออาจจะอยู่พรรคเพื่อไทยเหมือนกัน เป็นลูกน้องทักษิณเหมือนกัน ก็ออกมายืนยันนะว่าไม่ได้มีการเจรจา ขณะเดียวกันก็เกิดข่าวลือว่ากัมพูชาเนี่ยก็มีการขนทหารเข้าไปที่เกาะกงนะฮะก็เกิดข่าวลือว่าไทยก็ขนทหารไปที่ นะฮะเกาะกรูดเหมือนกันตกลงมันยังไงกันแน่มันมีความเป็นไปได้ไหม นะผมเรียนหุ้นส่วนเนี่ยประการที่หนึ่งที่เราควรรู้คือเกาะกรูดเป็นของไทย นะครับตั้งแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้าเป็นต้นมานะเป็นสนธิสัญญาระหว่างไทยกับฝรั่งเศสแลกเปลี่ยนพื้นที่พรมแดนกัน หลังจากที่ฝรั่งเศสเข้าไปยึดพรมแดนของประเทศไทยนั่นคือข้อที่หนึ่ง แล้วก็แยกพระตะบองศรีสุพลเสียมเรียบปริตให้กับ เขมรหรือกัมพูชาทำไมฝรั่งเศสทำแบบนั้นเพราะพื้นที่ใดก็แล้วแต่ประเทศใดก็แล้วแต่ในยุคล่านิคม แผ่นดินไหนมีแผ่นดินหนาแผ่นดินเยอะจำนวนมากเนี่ย ฝรั่งจะไปแบ่งหมด เพราะเป็นการลดอิทธิพล ไม่ให้ประเทศเหล่านั้นเกิดการเติบโตไทยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เสียไปพระตะบองศรีสุพลเสียมเรียบปริต นะต่อมาก็เสีย กรันตันกรังกานู นะ ให้กับ มาเลเซียไป นะครับ สิ่งเหล่านี้คือไทยต้องเสียเพราะฝรั่งเศสอังกฤษมาแบ่งแยกประเทศไทยเขาผัดกันลุมถึงประเทศไทยในยุคในสมัยรัชกาลที่ห้า ต่อมาในหลวงรัชกาลที่ห้าเนี่ยก็ได้ ปรับกลยุทธ์ เข้าร่วมกับฝั่งสหภาพยุโรปจนมีสิ่งที่เรียกว่ากาชาดไทยขึ้นมา ตั้งแต่นั้นมาเป็นต้นมาก็ เลิกการรุกราน นะครับไทยก็เป็นพวกของฝั่งสหภาพยุโรปเป็นต้นมา แต่เรื่องของเกาะกรูดเนี่ย นะในข้อตกลงที่ฝรั่งเศสเอาไปแล้วแลกเมืองนั้นเมืองนี้เข้ามาเนี่ย เพื่อให้แผ่นดินเป็นผืนเดียวกันแล้วมอบให้กัมพูชาเนี่ย ก็ปรากฏว่าเกาะกรูดยังคงเป็นของไทยส่วนกัมพูชาเขียนขึ้นมาจะต้องการเป็นของตนเอง ก็มีคนทะลึ่งอ่ะ ไปลงนามยอมรับ สนธิสัญญาผลประโยชน์ในทะเลร่วมกัน เพราะมีผลประโยชน์ร่วมกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นต้นมานะครับส่วนเรื่องของทหารที่ตอนนี้บอกมีทหารของไทยมีทหารของกัมพูชาไปตึงกำลังจริงไหมไม่จริง ทหารไทยกำลังทำอะไรกำลังทำการซ้อมรบซ้อมรบเท่าไหร่สี่เหล่าทัพโดยมี นักเรียน ในร้อยเข้าร่วมทำการซ้อมรบด้วยยังไม่มีการใช้ความแรงยังไม่มีการเคลื่อนทัพแต่อย่างใด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้ มันสะท้อนให้เห็นถึงอดีต นะครับว่ามีนักการเมืองมีพรรคการเมืองที่ยึดประโยชน์ของตนเอง นะครับที่มีมูลค่านับร้อยล้านบาทร้อยล้านล้านบาทเนี่ย จากผลประโยชน์ในอ่าวไทยชื่อมันก็บอกว่าอ่าวไทยไม่ใช่อ่าวเขมร นะครับ จะเป็นของเขมรมันก็แปลก นะครับซึ่งจริงแล้วถ้าไทยใช้อาวุธยุทโธปกรณ์สู้เขมรเนี่ยไทยโอกาสชนะเขมรมากกว่า นะครับแต่ฝรั่งเนี่ยโดยเฉพาะฝรั่งเศสให้การสนับสนุนเขมรหรือกัมพูชาเพราะกัมพูชาเคยเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสมาก่อน และแหล่งพลังงานในบล็อกที่สามฮุนเซนยกให้ฝรั่งเศส เพื่อให้ฝรั่งเศสคุ้มครองปกป้อง เขมรหรือกัมพูชา นะครับตอนนี้ปัญหาเกาะกรูดจะเป็นยังไงก็มีนักการเมืองมีพรรคการเมืองต้องการผลประโยชน์ นะครับแล้วก็ดองกัน ส่วนจะสำเร็จหรือไม่อยู่ที่คนไทย คนไทยยอมแม่ แต่ถามว่าจะมาเฉือนแผ่นดินไทยไปไหมไม่ได้เป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีไม่ได้เป็นอำนาจของรัฐบาล แต่ เป็นอำนาจของพระมหากษัตริย์ต่างหาก ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
คือหนังสือที่เปี่ยมล้นด้วยความรู้
คือครูผู้ที่ให้การศึกษา คือรอยยิ้มแห่งความหวังจากฟากฟ้า คือเมตตา ที่ให้ไทยทุกทุกคน เรียบง่ายงดงามและสูงส่ง ทรงเป็นสายใจไทยทุกแห่งหน ทรงแบ่งเบา ราชภาระนานา ทรงเป็นขวัญใจของประชาชน คือสยามบรมราชกุ มารีที่หล่อหลอมจิตใจคนไทยทุกคน คือภาพจำฝังใจ ที่คนไทยคุ้นตาคือเจ้าฟ้า ของคน เดินดิน คือวันแวส่องสุขทุกข์ทั่วทินนี้ คือดนตรีกวีศิลป์ที่สืบสาน คือดอกไม้แห่งภาษาที่เบ่งบานคือสายทานประสานไทยสู่สากล เรียบง่ายงดงามและสูงส่ง ทรงเป็นสายใจไทยทุกแห่งหน ทรงแบ่งเบา ราชภาระนานา ทรงเป็นขวัญใจของประชาชน คือสยามบรมราชกุมารีที่หล่อหลอมจิตใจคนไทยทุกคน คือภาพจำฝังใจ ที่คนไทยคุ้นตาคือเจ้าฟ้า ของคน เดินดิน คือสยามบรมราชกุ มารีที่หล่อหลอมจิตใจคนไทยทุกคน คือภาพจำฝังใจ ที่คนไทยคุ้นตาคือเจ้าฟ้า ของคน เดินดิน คือภาพจำฝังใจ ที่คนไทยคุ้นตาคือเจ้าฟ้า ของคนคือสยามบรมราชกุ มารีที่หล่อหลอมจิตใจคนไทยทุกคน คือภาพจำฝังใจ ที่คนไทยคุ้นตาคือเจ้าฟ้า ของคน เดินดิน